ธรรมชาติ สุนทรี วิถีชีวิต โคกหนองนาพัฒนาชุมชน
มันจะร่วง
อ่า
คุมอยู่แล้วตรงเนี้ย
ครับ อันนี้เราปลูกอะไรบ้างครับพี่พี่พรลอง
ทีนี้ ก็มีกล้วยค่ะ มี
มีกล้วยที่เราลงใหม่นะ มีกล้วยฝั่งนู้น
มีกล้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
มีอะไรอีกครับ
ไอเกาลัด
เอาต้นเกาลัด โอ้มีทุกอย่างเลยนี่
ต้นเกาลัด <laughs> แล้วก็
นี่
ไอไอสละอินโด
โอเค
อืมแล้วก็ไผ่ก็จะเป็นไผ่อินโดเหมือนกัน
ความหลากหลายหลากหลาย
เดี๋ยวจะเอาไผ่กิมซุงมาลงแซม
ครับ
เราเราเน้นไม้ดอกระยะยาว
นี่มีอะไรบ้างที่เราลงไปบ้างครับพี่พรครับ
ก็มีกล้วยมีตะไคร้นะคะ มีข่าค่ะ
อ่า
มีข่าแล้วก็มีพริกมะเขือ
ครับ
แล้วก็มีดอกไม้ล่อแมลงนะคะ ดอกไม้
วันนี้รอบแมลง
ล่อแมลงดอกไม้ล่อแมลง
นี่สวยงามมาก
มีต้นคูณ
แบบผสมผสานเลยไม้ห้าระดับครบเลย
ต้นคูณ ต้นคูณนี้เป็นสีเหลืองแล้วเราสั่งสีสีขาวมา
มีสีขาวด้วย
มีสีขาวด้วย
โอเค
ก็มีพวกอินทนิน อินทนินนะคะ แล้วก็มีไม้ดอก
ครับ ครับ
ดอกไม้ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่บาน
ครับผม
แต่ถ้าบานเยอะๆก็คงจะหลากหลายกว่านี้ค่ะ
ครับผม
ก็จะมีทุ่งนา ทุ่งนาแปลงเล็กมาก
<laughs> โอเคครับ
มะพร้าวทางโน้นสามต้นค่ะหญ้าขึ้นเยอะ
เอ้า
ทางโน้นมะพร้าวน้ำหอม อันนี้มะพร้าวกะทิ
มีครบนะนี่มีแลนด์มาร์กด้วยตรงเนี้ย
ค่อยทยอย ทยอยหามาเพิ่มเติม
นี่ต้นนี้เป็นแลนด์มาร์ก อีกสิบปี <laughs> เป็นต้นไม้ใหญ่เลย โอเคครับ ขอบคุณพี่พรครับ เดี๋ยวจะแวะไปเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ
นี่ครับ เป็นแปลงโคกหนองนานะครับ ของคุณพี่พรนุมาเนาะ
ค่ะ
อยู่ที่ตำบล
ตำบลโนนตาล อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมค่ะ
ตำบลโนนตาลอำเภอท่าอุเทน โอเคครับ ใครที่สนใจก็แวะมาเยี่ยมได้เลยนะครับ โคกหนองนา มาดูว่าเราปลูกกันยังไงในหลักกสิกรรมธรรมชาติ แล้วก็น้อมนำทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านำมาสู่การปฏิบัตินะครับ นี่ครับ แซมมี่ แซมมี่จะให้อาหารปลา อะไรบ้างแซมมี่ นี่ครับ มีลำ นี่ครับ โอ้ นี่เป็นอาหารทำเองเนาะ
หญ้ารอบสวนเนี่ย
อืมอืม
กูสั่งซื้อเครื่องตัดหญ้ามา
อืม อันนี้
เราทำเองไม่ไหวหรอก
หญ้าหวานบ่ หญ้าอะไร
แต่ค่อยต้องใส่หน้ากากไว้นี่
ไป นี่ครับ อันนี้เป็นแปลงนาครับ เลี้ยงปลาด้วยใช่ไหม มีแหนแดงปลาดุก อันนี้ครับ น้องแซมเลี้ยงอะไรบ้างตรงนี้
ปลาดุกกับปลานิลครับ
ประมาณกี่ตัว
ห้าร้อยปลาดุกสามสิบเอ้ยปลาดุกสามร้อย
ประมาณห้าร้อย นี่ครับ
ปลานิลร้อย
อันนี้ครับ เลี้ยงนาในป่าข้าว โอ้ยไม่ใช่ เลี้ยงปลาในนาข้าว ถูกแล้ว <laughs> เลี้ยงนาในป่าข้าว
จะเล่นมุก
นี่ครับ เออ
การน้ำใหม่
ใช่ใช่มันต้องผันน้ำออกไง
ใช่ค่ะน้ำออก
น้ำต้องมีทางเข้าและออก ให้มันสมดุลกัน
ไปแล้วค่ะ
ไหนหอยอยู่ไหน อันนี้กำลังตามหาหอยนะครับ ต้องงม แซมว่าต้องงม อันนี้ อันนี้คือแหนแดงกับแหนแหนอะไรเนี่ย
จอกแหนค่ะ
จอกแหนเนาะ โอ้นี่ไงครับ นี่ครับพื้นที่เล็กๆเราก็สามารถ เลี้ยง สร้างความมั่นคงทางอาหารได้นะพี่บัวนะ
มันมันมันโตเร็วอยู่นะคะตรงเนี้ย
โอ้ดิ
ก่อนหน้านี้เลี้ยงกบแต่ว่ามันหลุดมันก็เลยมันก็เลยไม่อยู่แล้ว
อ่า
ตรงนู้นปุ๊กก็ขยายแหนแดงแล้วแล้วแซมก็ปลูกผักก้านจองอะค่ะผักพายใหญ่
ครับ อ่า อ๋อผักพายเนาะ
ค่ะพายใหญ่แล้วก็ผักบุ้งน้ำ
ครับ
แล้วเราก็ปลูกแหนแดงคือแหนแดงอะเป็นพืชตรงนี้ได้ด้วย
อ่า ครับ
แล้วก็เป็นอาหารให้เราหมายถึงขายแล้วได้เงินให้เราใช้ได้ด้วย
อ่าโอเคครับ ผู้ขายโลเท่าไหร่
หกสิบบาท
หกสิบบาท อู
โลละห้กสิบบาทถูกมากค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมถูกมากถูกมาก
ถ้าเราไปดูในเพจอื่นๆแปดสิบอัพนะคะ
เออ โอเค โอเค พวกหลังจากนี้ทำอะไรต่อคิดว่าแผนเราทำอะไรต่อ
คือเพราะว่าอีกสองเดือนปูจะหมดสัญญาจ้างของอำเภอ
อ๋อ
ปูก็เลยจะจะกลับมากลับมาเป็นเกษตรกรแบบเต็มตัวแล้วคราวนี้เราก็ต้องหารายได้จากสิ่งที่มีในสวนเนี่ยค่ะ
ครับ อ่า
ให้มันเกิดรายได้สูงสุด
ครับ
ยังมองอยู่ว่าถ้าสักเดือนละสองหมื่นหรือสามหมื่นได้ก็โอเคแล้ว
โอ
คือเราเราแค่แค่คิดว่าเราอยากจะมีเงินเสียค่างวดรถแค่นั้นแหละนอกนั้นคือมันอยู่ในสวนได้แบบ
้ <laughs> โอเค
มันสบายสบายแล้วอะค่ะเพราะว่าไก่เราก็ไข่ให้เรากิน
ครับ ครับ
เวลาอยากกินปลาก็ตัวหิวปลาอยากกินปลานางก็มาเอาปลาให้
ครับ เออ อ่า
ส่วนมะม่วงหาวมะนาวโหก็แปรรูปไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ อ่า
แล้วอาจจะทำเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรเพิ่มเติมเพราะว่า
อ่า
มีพี่ๆอยากให้หาสมุนไพรช่วย
ครับ
ก็เหมือนเหมือนเป็นยี่ปั๊วไปในตัวอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีรายได้ตรง
อืมอืมอืม โอเค แล้วแล้วมันมีอะไรที่เป็นเป็นรายได้ขึ้นมาแล้วตอนนี้
รายได้ตอนนี้ก็จะเป็นแหนแดงค่ะที่ขายออกทุกวัน
ครับ แหนแดง อ๋อ ที่เราถ่ายเมื่อกี้เนาะ
ใช่วันละสองสามร้อยห้าร้อยหกร้อยแล้วแต่ค่ะก็พันสองพันกว่าบาทแหละที่เริ่มขายเพิ่งเริ่มขายอาทิตย์ที่แล้ว
โอ้ โอเค ครับผม <laughs> โอเคครับ
ค่ะ
พอมันซื้อเครื่องไว้เลย
อันนี้อันนี้ให้อาหารนะครับ
อาหารปลา
แต่ไม่ใช่อาหารปลานะครับให้อาหารเป็ดครับ
<laughs>
อันนี้ครับโคกหนองนา Amazing ครับ
โอเค
เราให้อาหารเป็ดกับปลา นี่ครับ ไม่สต็อปแล้วครับตามหลังมาเลยครับ ไหนล่ะปลาน่ะ โอ้มีแต่เป็ด พาไปดูปลาครับอู้นู่นไงมันมาแล้วมา นี่ครับ ความมั่นคงทางอาหารครับ โคกหนองนา ติ๊กจะพาดูปลา ไหนล่ะปลา โอ้นี่ปลาดุกเหรอ
สารพัดปลากดปลา
โอ้โห มีทุกปลาครับ โอ้โห ดูนี่ดูนี่
ความสุขที่เกิดจากแปลงโคกหนองนา เป็นกิจกรรมที่สร้างงานสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชน พออยู่ พอกิน พอใช้ พอร่มเย็น บันไดก้าวขั้นของการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ และการดำเนินชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ของชาวจังหวัดนครพนม